สวัสดีครับ วันนี้บูธมา ถ่ายรถกันนะครับ คันนี้มาจาก คันนี้มาจากไหนนะ พิษณุโลก
คันนี้ก็คืออยู่ในกาฬสินธุ์นะครับ แต่รถเขาออกมาจากพิษณุโลกเฉยๆครับ
อ๋อ
เจ้าของรถก็อยู่ในกาฬสินธุ์
สรุปทั้งคันคือมาจาก
กาฬสินธุ์
แต่ว่าออกรถคนละที่ <laughs> นี่ครับ นะครับ ถ่ายมาได้ได้ได้ ถ่ายรถเนี่ย อันนี้คันนี้
เอาผาด จอนนี่
หุมบน มหา
คน จอนนี่มือปราบ
อันนั้น มหาสารคาม ถ่ายรถ กาฬสินธุ์นะครับ โอ้ อุดรครับคันนี้อุดร ดูฟอร์ซ่าก่อน พี่ที่ฟอฟอร์ซ่าแต่ง
ถือเด็กหน่อยกี่ไอ้เหี้ย อาพันสอง
นะครับ อาร์สองฟอร์ซ่าครับฟอร์ซ่า
สามร้อยห้าสิบ
สามร้อยห้าสิบ ไม่มีแล้วนะครับ เอ็ม ร้อยห้าสิบครับมีแต่ฟอร์ซ่า สามร้อยห้าสิบ อันนี้อันนี้ฮาร์เลย์ฮาร์เลย์ ฮาร์เลย์เดวิด ทำยังไงวะ ถ่ายตรงนี้ไป
อันนี้แหละ
นี้ คันนี้เลยวะมีชื่ออยู่นะเว้ย ฮาร์เลย์เดวิดสัน นี่ฮาร์เลย์โคตรใหญ่อะ
ไม่มีป้ายทะเบียน
ไม่มีป้ายทะเบียน เฮ้ยคันนี้ไม่มีป้ายทะเบียน ฮาร์เลย์สามคันนี้นะ อันนี้ก็ มอเตอร์ฮาร์เลย์เดวิดสัน โอ้โหหลายคันเลยนะครับเนี่ย นี่นะครับรถ ถ่ายให้โลกมันดู
เนี่ย คันแรก
เอฟ เจ็ดร้อย บี เอ็ม ดับเบิลยู แหม่
พันสอง อาพัน อาพันสอง
ขอถ่ายนะ ถ่ายมั่วไม่สนนะ
รู้ว่าคันไหนซีซีเยอะกว่ากันนะ
คันนี้วะ อาร์ ไอ สองร้อยอ่ะ B บี เอ็ม ดับเบิลยู อะ แรงกว่าเปล่าซีซีมันเยอะเปล่า เดานะอันนี้ไม่รู้
อ่าสวัสดีครับ เราเริ่มมากินน้ำกัน
กล่องกล่องใส่ของ แบบพวกรถออกทริป ทัวริง บอลมาเที่ยว <laughs> ประมาณ อุ้ยคันนี้ไฟโคตรใหญ่อะ ดูก่อนดูก่อน เหลือเท่าไหร่แล้ววะ ห้าสิบสี่
แต่ว่าเรียนที่ชลบุรี กรุงเทพบ่
เท่าไหร่วะเยอะวะ เยอะนะเว้ย
ดีนะไทยบ้านเลยคนไทยบ่ ไทยไหน หนองบัวลำพู
น้องถ่ายถ่ายได้นะจากคันนี้นะคันนี้น้องอย่าไปโพสต์นะเพราะไฟแนนซ์ก็ตามยึดอยู่ เดี๋ยวนี้ก็เห็นมันอยู่ เออคันคันคันที่
คันนี้ห้ามห้ามห้ามโพสต์
ที่เนี่ยอย่า นะ
ห้ามโพสต์ลงในสาธารณะ
อย่าอย่าลงเฟซนะเดี๋ยวไฟแนนซ์เขาเห็น
เขาจะเอาไงเขาจะซื้อ
เพราะไฟแนนซ์ก็ตามยึด
เดี๋ยวกลัว เดี๋ยวกลัว เดี๋ยวเขากลัวขายไม่ได้ซื้อไม่ได้
เออถ่ายลงไปก็ไม่มีใครรู้จักหรอกครับ
เอาอันนี้โถ ดาวพันห้าผ่อนเดือนสองพัน
ดาว ดาวรายเดือน ดาวรายเดือน ถ่ายถ่ายเล่นๆนะ คนนี้บอก ดูก่อน นะ ประมาณแปด แปดคันนะ แปดคันนะแปดคันนะ คันนั้นเกี่ยวอะไรก่อนวะ ลดแสงสุดเลยประหยัด คันนี้เกี่ยวอะไรวะ คันนี้เกี่ยวอะไรวะ ไม่รู้คันอื่นจะ ไม่รู้คันอื่นจะมาเปล่า รอดู รอดูคันอื่นจะมาเปล่า เห็นเขาบอกว่าจะมีตามมาเยอะ หึ โอ้ หาซื้อโมเดลประดับบ้านโมเดลรถนะ แค่นี้มั้ง <laughs> เดี๋ยวเดี๋ยวไม่รู้คันอื่นจะมาเปล่าครับ เปลี่ยนคันแล้วครับ บึดบึด โอ้ คันนี้ป้ายทะเบียนจาก ไอมีครับผม แป๊บแป๊บแป๊บท่อท่อท่อเด่น ท่อสองเลย ถ่ายไม่ได้ มันเลื่อนแบบเลื่อนแบบนี้ไม่ได้แต่ว่าเลื่อนสูงไม่ได้
ไอเดียวย้อนกลับมาบอกให้
คุณเลยครับฮาร์ลีย์
มันยังไงแล้วเร็วขวาจบแล้วแต่แล้วเขาออกแลนไปแลนไปเขาตัดมาหมองเก่าอีกปานนี้บ่ฟังความ เห็นได้บอกอยู่สิไปตรงเลยผมเห็นอยู่กับตาเลย
บอกบอกว่าไป
บ่นี่แม่ปานิดนั่นเราเราเราบ่ฟัง พี่เดียวบอกอยู่เลี้ยวขวาแล้วตรงไปเลย
เดี๋ยวรอให้เขาคุยกันเสร็จก่อนแล้วเราค่อยถ่ายต่อถ่ายเลย โห จอดติดๆเลยนะครับเนี่ย
เอ่อครับกำหนดพิธีคร่าวๆนะครับเนาะ อยู่กันเที่ยง เอ่อเที่ยงครึ่งนะครับ
สอง
เอ่อคณะของเพิ่นก็มาฮอด เอ่อรอกันของเพิ่นก็มาฮอดอาจารย์ก็เลย
เธอลองถ่ายลองนับ ผมว่าสิบสองเลยอะ
นะครับก็
ไม่ใช่แปดสิบสี่ไปเลย
เวลา หลังจากนี้ไปก็ เชิญ ทีมงานทั้ง
เออแต่ว่าเขาไม่แหละเขา
เจ้าภาพผักแขกเนาะครับเนาะ มา ขอพิธีบายสีของภาพเพิ่นมาแล้วครับ ขอภาพบายสีสู่ขวัญ เป็นการ ขอบคุณขอบคุณนะครับผูกคอต่อแขนแล้วกับพี่ที่ ผู้ที่มาเยือนนะครับเป็นการเสริม กำลังใจให้นะครับเนาะขอบคุณอย่าง อย่างสูงนะครับจากใจของเจ้าภาพนะครับเนาะขอบคุณมีเรื่อง คณะทีมงาน
หนึ่งสอง
ได้มารวม มีผาป่ามี
คันนี้ก็ สามสาม
กระเบื้องปูพื้น
คันนี้สาม
สำหรับการเรียนรับใหม่นะครับเนาะ รับความอนุเคราะห์จาก
คันนี้ก็สี่
ต่อไปก็ได้อยู่เรียนอีกครับต่อไปเนาะอนาคต
ห้า
นี่ครับทั้งออกรถที่ทั้งมอไซค์นะครับบิ๊กไบค์มอไซค์ใหญ่
หก เจ็ด แปด
ราคาคันหนึ่งแสนล้าน ก็เพิ่งได้พี่น้องเด้อเออคันหนึ่งแสนล้าน
เก้า สิบ
เออ
สิบเอ็ด สิบสอง สิบสาม
แต่ยินเพิ่นประกาศเมื่อเช้านี่ออฟโรดก็มาร่วมครับเนาะเป็นทีมงานแข็งแกร่งที่เพิ่นได้
ใช่ป่าวะ สิบสามว่ะ
เอ่อไปทุกที่ ทุกสถานที่เพิ่นไป ไปเห็นอย่างนั้นแล้วนี่ขาดเนี่ยเพิ่นก็เสนอมา
ตัวนะครับ
ซอยเหลือกันนะครับเนาะ ก็ถือว่าเป็นความ
คนก็บอกว่าออฟโรดออฟโรดเลย ยิ่งกว่าเมื่อกี้ สิบสามคัน ซูมไม่ได้เหรอ อีกคัน อีกคันมาอีกนะครับ
อ่ะครับทีมงานออกรถเพิ่นก็สิหิวข้าวพอแห้งก็จะได้บ่นะครับ
ฮาร์เลย์เดวิดสัน
ได้ยินว่าเพิ่นอยากได้ปูเอ็นปูเอ็นออกมาเมื่อวานเบิดก็จะได้บ่
อันนี้คันที่สิบสี่นะครับ
ปูเอ็นออกมาสอบหนึ่งถึงว่าน
แล้ว
ถ้าจะกินก็ตำบักหุ่งเบิด
แล้วไปแล้วไปแล้วเนาะ นะ
เดี๋ยวแป๊บนึงอาจารย์แจกยอดก่อนนะครับแจกยอด
ว่า แล้วแล้วมาถวาย ญาติโยมบ้านอาศัยอัตกรรมเมืองกาฬสินธุ์บอก ว่า อ๋อยังไม่มา
ไมล์ หน่วยความเร็วเป็นไมล์ คันนี้เออฮาร์เลย์เดวิดสัน
อืม อ่า อนุโมทนาบุญให้ญาติโยมผู้ใจดีใจงาม เราได้มาเฮ็ดบุญ ถวายกระเบื้อง ใจเฮาเป็นบุญได้จังเฮ็ดได้ใจดีเติบใจดีใจงามดีๆ นี่พยายามรักษา มันเป็นทรัพย์ของเฮาเด้ สิ่งที่เฮาเฮ็ดเฮาทำเป็นทรัพย์ของเฮาเลย ทรัพย์คือความดี
นี่นะครับ คันที่หนึ่งนะครับ คันที่สอง คันที่สาม คันที่สี่ คันที่ห้า คันที่หกครับ คันที่หก คัน คันที่เจ็ดนะ เฮ้ยมัน นี่เจ็ด คันที่แปด คันที่เก้า บี เอ็ม ดับเบิลยู คันที่สิบ นะครับ คันที่สิบเอ็ด คันที่สิบสอง และคันที่สิบสามครับ แล้วก็จบคันที่สิบสี่ นี่แหละครับทริปทริปธรรมะนะครับทริปทำบุญมีสิบสี่คัน เดี๋ยวเดี๋ยวเราข้ามไปตอนส่งท้ายนะครับ เดี๋ยวเดี๋ยวข้ามไปตอนส่งท้ายผมเงินเปิดตัว บางคันก็จะไปทางนู้นบางคันก็จะไปทางนี้เอาละครับ สีน้ำเงินนะครับตัดรอบมีการตัดรอบ
เสียงเดิน
เสียงเดินเหมือนเขาตัดรอบตึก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 เอาละครับเอาละครับ เขาบอกว่าจะมาเป็นขบวนนะ หรือว่าผมคิดไปเองนะครับโอ้โหปึ้งปึ้งคันไหนจะออกคันนั้นปะเอาละครับคันนี้ครับออกตัวไปคันแรกครับ ไปทางไหนครับ ไปทางโรงเรียนบ้านหนองสวนพนาเข้าตัวหมู่บ้านไป คันนี้จะไปทางไหนครับ จะไปทางไหน คันนี้ไปทางคำม่วงครับ คันนี้ คันนี้ไปคำม่วง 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 คันนี้ครับไปคำม่วงนะครับ เอาละครับ ไปแล้วนะครับ เริ่มไปแล้ว ส่วนคันนี้น่าจะไป คันนี้น่าจะไปทาง ขม่วงครับ คันนี้ก็จะไปทาง เอาแล้วครับไปทางบ้านนงสวนครับผม
เฮ้ยคันนี้มา คันนี้มา
โอ้ฝุ่นเริ่มตลบแล้วนะครับ คันหอยไอ้ใช่เร็ว <laughs> คันนี้จะไปทางไหนครับ น่าจะไปทาง บ้านนงสวนมาแล้วนะไปแล้วครับ เขาบ้านนงสวนไปแล้วคันนี้ก็จะไปทางบ้านนงสวนนะครับ แน่ๆเลย ใช่ครับบ้านนงสวนครับ คันนี้ก็จะไปทาง บ้านนงสวนนะครับ โอ้ยไปคำม่วง แบตจนมันเริ่มหมดแล้วอะ โอ้ แบตเหลือสามสิบแล้วลดแสงเลย ลดแสง เนี่ยครับคันนี้ จะไปทาง บ้าน ไปทาง ไปทางคำม่วงแน่ๆอันนี้ไปไปทางคำม่วงอันนี้ก็จะไปทาง คำม่วงนะครับผมคันนี้ไปทางคำม่วง คันนี้ คันนี้จะไปทาง โอ้คันนี้ก็ ไปทาง บ้านตรงสวนแน่ๆเลย นะครับคันนี้ไปทางบ้านตรงสวน คันนี้จะไปทางไหนครับ อันนี้ไปทางบ้านตรงสวนนะครับ บ้านตรงสวน
ร้อนจัด
ใครวะ เชี่ย หมดยังวะ
หน้าหมดแล้ว
คิดว่านะครับ หมดแล้ว จริงๆ ส่งท้ายหมดแล้วนะครับ เออแค่นี้ครับผม
ร้อน